สวัสดีค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พร้อมกับ Nine Entertain นะคะ รายการข่าวบันเทิงที่สดทุกมุมมองเราเจาะลึกทุกวงการวงการหนังวงการเพลงวงการละครข่าว Exclusive นะคะข่าว gossip แล้วก็ไม่พลาดข่าวหลังนี่เราชอบมากเลยนะ เรียกว่ามีให้ดูกันแบบไม่ตกไม่หล่นประเด็นร้อนทั้งบันเทิงไทยและบันเทิงเทศ เราไปกันต่อดีกว่านะคะ <coughs> ขออภัยค่ะสองกระทรวงสนับสนุนวงการหนังที่หยิบเอาเรื่องอาหารไทยตำรับชาววังมาเป็นพล็อตเรื่องนะคะหวังสร้างชื่อให้ประเทศแล้วก็ต่างชาติที่นิยมทานอาหารไทยมากขึ้น
กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกันสนับสนุนหนังไทย เรื่องรสชาติแห่งรักสำรับสยามนำเสนอเรื่องราวของอาหารไทยต้นตำรับชาววัง ผ่านตัวละครรุ่นใหม่ เพื่อเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกค่ะ โดยทีมผู้สร้างตั้งใจจะไปขายฝันที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสปีนี้ด้วยนะคะ ส่วนนักแสดงนำกำลังคัดเลือกกันอยู่ค่ะ
ถ้าคนที่ดูหนังเรื่องนี้ นอกจากได้รับรู้ว่าเออโอเคสูตรเป็นยังไงเนี่ยยังได้ความรู้ติดไปด้วยว่าทริคอันนี้เป็นยังไงใบกะเพราสำหรับแก้รักษาอะไรนะครับอาหารอันนี้แก้อะไรได้อาหารนี้กินในหน้าหนาว อันนี้กินในหน้าร้อนเพื่ออะไรนะครับตรงนี้จะมีบอกหมดแต่ว่าเราไม่ได้มาบอกว่ากินต้มข่าไก่เพื่อให้ร่างกายอุ่นไม่ใช่นะครับมันจะบอกกับเรื่องราวในหนังนะครับเป็นบรรยากาศของในหนัง
และเพื่อให้ทันไปฉายโชว์ในเทศกาลหนังเมืองคานส์ราวเดือนพฤษภาคมนี้ หนังรสชาติแห่งรักสำรับสยาม จึงมีกำหนดเปิดกล้องภายในเดือนหน้านี้ละค่ะ
วันนี้เราจะลากันด้วยแฟชั่นเก๋ๆจากเบอร์ลินดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ